จะพาไปดูท็อปที่ลำต้น
ไอ้ที่ว่ามันป่วยเป็นโรคกันนะ
ที่ว่า พี่จะ ใช่ว่าพี่จะโค่นทิ้งอ่ะ
เนี่ยโอ้โหนี่เหรอนี่อะไรเนี่ยแป้งทาแป้งเหรอทาแป้ง
เนี่ย ไอ้นี่ไอ้โดโลไมต์
อ๋อ
เนี่ย
เนี่ยไอ้ที่เป็นท็อปอยู่ที่จะตาย
นี่เป็นท็อปนี่ แล้วเราก็เนี่ยมาถึงเนี้ยนี่เกือบรอบต้นอ่ะเกือบรอบต้นอ่ะนี่
นี่มันเนื้อเยื่อมันเดินแล้วนี่
เนี่ยใช่นี่เนี่ย
นี่ครับมา
ใช่
ดู
เนี่ย
นี่เริ่มมีเนื้อแล้ว
นี่ข้างในเนี่ยเป็นเนื้อหมดแล้วนี่ใช่
เออ
นี่
เอ้ยถ้าอย่างนี้ถ้าเป็นที่แบบ ปกติที่เขาเจอกันนี่ ไปหมดแล้วมันกินรอบต้นกินรอบต้นแล้วเป็นไง
ไม่ เรียบร้อย
เรียบร้อยอันนี้เริ่มมีเนื้อ
แห้งหมดแล้ว
เออ
นี่ดูเหลือนิดเดียวนี่จะรอบต้นแล้วนี่ตามหลักอ่ะ
เออ เออ
จากด้านนู้นมานี้
ใช่ใช่
จริง
แต่นี่สภาพอย่างนี้นะครับสภาพอย่างนี้นะแล้วยังพี่ยังเอาลูกไว้น่าจะประมาณสัก50 ลูกอ่ะ
ไม่รู้ ใช่ ที่ พี่ว่าพี่ฉีดใส่ลำต้น
เออ
ตลอดเลยอ่ะ
ฉีดไอ้คู่หูใช่ไหม
ใช่ใช่อัดไปเต็มมันอาบให้มันเลยทุกครั้งที่ฉีดแล้วมันก็แตกขึ้นมาเร็ว
เออ เนี่ยเห็นไหมเนื้อเริ่มเดินเริ่มมีแล้วเห็นไหม
ใช่ใช่
โอ้โห นี่เดี๋ยวเขา
ไม่รู้เลยแต่
ก็ถึงเรียกว่าคู่หูมหัศจรรย์ไงพี่
ธรรมดาไว้ไม่ได้หรอก
ทำมาไม่ได้
ไม่ได้ต้นแบบนี้ไว้มากแบบนี้มันก็ตายลูกไม่ทันโตมันก็ตายแล้ว
เออ ใช่ไหม
มันก็ซีดตายไป
ที่ตายไปเองเลยเพราะลำพังตัวยังป่วยเลยใช่ไหมจะไปเลี้ยงลูกอีกไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่ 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 นั่นแหละ
แต่นี่พี่ใช้คู่หูมาพร้อมกันเลย
ใช่เพราะว่าอะไรรู้ไหมที่พี่ไม่แต่งแขนงว่าอะไร
เออ เออ
เพราะเราไว้มันเลี้ยงอ่ะใช้ตัวนี้มันยอดใหม่หมดเลยใบใหม่หมดเลย
เออใช่
ยอดใหม่นี่
ใช่ใช่ยอดใหม่ใบใหม่นี่
ใช่เอาไว้เลี้ยงลำต้นเพราะตัวนี้มันจะเร็ว
เออ
นั่นที่ว่า
ไอตัวนี้คือคู่หูว่ะคู่หูมหัศจรรย์นะ
คู่
<laughs> ไอตัวนี้นะเออไอตัวนี้คือคู่หูนะเออ
หูบรรจันเนี่ย ไม่รู้เลย ตั้งแต่เคยใช้มา
เออ
ไม่เคยไว้หรอกต้นแบบนี้มีแต่พักฟื้นต้น1ปี
อ๋อตั้งแต่ที่ทำมาเนี่ยถ้าเจออย่างนี้ไม่เคยเอาไว้หรอก
ใช่ ไม่ไว้มีแต่พักต้น1ปีหรือว่า 2ปีหรือว่าตายไปเลย
อ่า ปล่อยคือโค่นลงไปเลยใช่ไหม
ใช่ใช่ถ้าเรารักษาไม่หายอ่ะ
อ่า
แต่นี่เรารักษาปุ๊บเราก็ฉีดมันทุกรอบ
อาการมันดีขึ้น
ก็ดีขึ้นเพราะ
เออ
ใบมันมาเหรอ
ใช่ใบ
ยอดแตกอ่ะ
ใช่ไหมยอดแตกใบออกมาเรื่อยๆมันก็
ยอดใหม่มามันก็ ช่วยไอ้ดึงมาให้ตามต้นได้อ่ะ
มันก็เดี๋ยว
ธรรมดาไปแล้ว
ไปแล้วไปแน่ๆก็นี่ก็เกือบรอบต้นแล้วอ่ะ
ก็ แน่ๆแต่มัน น่ามหัศจรรย์จริงอ่ะ
<laughs> น่ามหัศจรรย์ เออ
สองกับลูกน้องสองคนนะคิดดูนี่ดู นี่เพิ่งมีใบจริงๆของมัน
ใช่ไหม
นี่ดู ยอด นั่นน่ะ
สุดยอดจริงๆ
เอา นี่โค่นไปเกือบหมดแล้วตามหลัก
เออ
ตัดไปเรื่อยๆ
นี่กี่ปีแล้วพี่ต้นนี้
ต้นนี้อยู่อายุของมันอยู่ที่ประมาณ10 ปี9 ถึง 10 ปี
อืม
9 ปีถึง 10 ปีต้นนี้ มันก็รุ่นเดียวกันแหละกับพวกนี้นี่พวกนี้
อืม
แต่มันมาโดนโรค หรือมันต้อง โตไม่ทัน
อืม
นี่เป็นยอดใหม่มันใบหมดเลย
ใช่
ที่เราเห็น
ยอดใหม่
ใหม่หมดเลย
ออกยอดใหม่
หัวกิ่งมันร่วนหมดแล้วมันดู
เออด้วนหมด
<laughs> มันไม่มีแล้วปลายกิ่งของมันล่ะไม่ใช่ว่าเราไปแต่งนะ
มันจะ เออ
มันถอด
มันค่อยๆ
จะตายแล้วนะอัตโนมัติ
มันจะละสังขารแล้วอ่ะ
จะได้มันก็แตกลงมาลงข้างล่างข้างบน